ใส่เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆเพื่ออะไร ลองเปรียบเทียบนะคะว่าถ้าหัวสมองของเราเป็นผืนดินแห่งหนึ่ง ซึ่งจะต้อง ใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปหรือเราจะต้องเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ย มาลงพื้นที่หรือพื้นดินแห่งนี้เพื่อที่จะมี พืชพันธุ์ที่งอกงามเกิดขึ้นคุณจะใส่เมล็ดพันธุ์แบบไหน เมื่อเราเลือกดูแล้วว่า เมล็ดพันธุ์อันเนี้ยโหอันนี้เน่านี่นาไม่น่าจะเกิดเอ๊ะอันนี้เมล็ดพันธุ์ไม่ดีนี่นาจะปลูก แล้วจะเกิดต้นไม้ขึ้นไหม คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแบบนี้จริงไหมคะแต่ถ้าคุณคิดว่า เมล็ดพันธุ์อันไหนก็ปลูกไปเถอะเดี๋ยวเจอน้ำมันก็คงขึ้นหรือว่างอกขึ้นมาเองนั่นแหละ แบบนี้คุณคิดว่าจริงหรือเปล่าคะที่เมล็ดพันธุ์ที่เน่าเสียแล้วจะมีต้นไม้งอกขึ้นมาได้ เหมือนกันค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีความคิดบางอย่างของเราที่ไม่ถูกต้องความคิดนั้นไม่ดีเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเราเองแต่เรายังเพิกเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วปล่อยให้ความคิดนั้นมันงอกงามหรือว่าเจริญเติบโตภายในสมองของเรา คุณคิดว่าเมล็ดพันธุ์นั้นนะคะ จะทำให้ผืนดินหรือว่าสมองของคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงหรือไม่คะ การที่เราใส่เมล็ดพันธุ์ดีๆเข้าไปหรือเอาเมล็ดพันธุ์ที่เสียออกแล้วเอาเมล็ดพันธุ์ที่ดีๆเข้าไปแทน นี่จะเป็นการทำให้ หัวสมองของคุณหรือว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณมีแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะการใส่เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆก็คือการที่เราเปลี่ยนความคิด ใหม่ๆ เข้าไปแทนที่ความคิดเก่าๆที่มันไม่ดี และการที่เราจะใส่เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆได้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าความคิดของเราในตอนเนี้ย มันเป็นความคิดที่ไม่ดีแล้วเราจะต้องเปลี่ยนความคิดที่ไม่ดีนั้นด้วยการใส่เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆเข้าไปได้ยังไง นั่นก็คือทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่า ความคิดเนี้ยไม่เข้าท่าไม่ถูกต้องนี่นา ก็ต้องเปลี่ยนความคิดโดยที่เพิ่มเมล็ดพันธุ์นั้นเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าเมล็ดพันธุ์ใหม่นั้นจะงอกเงยเติบโตและงอกงามขึ้นมา สิ่งนี้เองค่ะที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์เน่าๆ เปลี่ยนเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆที่สามารถงอกงามเติบโตขึ้นมาได้อย่าลืมนะคะความคิดของเราเมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกต้อง แล้วมันไม่ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นเลยเราก็ใส่เมล็ดพันธุ์ใหม่เข้าไปเพื่อให้เมล็ดพันธุ์ใหม่นั้นเติบโตงอกงามแทนที่เมล็ดพันธุ์เก่าๆที่มันเน่าเสียไป ชีวิตของคุณความคิดของคุณคุณเลือกที่จะคิดเลือกที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ดีๆเข้าไปในตัวของคุณได้เพราะฉะนั้น จงเลือกเมล็ดพันธุ์ที่จะทำให้คุณเติบโตค่ะ Change Your Mind ขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ค่ะ